ประกันสุขภาพของหญิงวัย 40 ปีเริ่มต้นทุนประกันที่ 200,000 บาทนะคะ มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลที่ 5 ล้านบาทต่อครั้งต่อปีค่ะ จะกี่โรคก็ตามนะคะ ทั้งปีเหมาไปเลย 5 ล้านบาท ถ้าหมดวงเงินก็คือใช้ได้ใหม่อีกครั้งปีต่อไปนะคะ มีค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการในโรงพยาบาล 3,000 บาท นอน ICU จ่ายให้ตามจริงแต่ไม่เกิน 1 ปีหรือ 365 วันค่ะ ส่วนค่าบริการทางการแพทย์ ค่าบริการทางการพยาบาล ค่ายา ค่าสารอาหาร ค่าเวชภัณฑ์ จ่ายตามจริง มีค่ายากลับบ้านด้วยที่ 20,000 บาท ค่าหมอที่มาดูอาการวันละ 2,000 บาท ค่าห้อง ค่ายา ค่าแพทย์ ค่าวางยาสลบ ค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ ค่าผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน เช่นการส่องกล้องผ่าตัดต้อกระจก ต้อเนื้อพวกนี้นะคะ ก็จ่ายให้ตามจริงนะคะ ไม่ต้องนอนก็เบิกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยนอกค่ะ ก็จะอยู่ในฝั่งสีเทานี้นะคะ จะมีค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกิดขึ้นภายใน 30 วันและหลังเข้าพักรักษาตัวผู้ป่วยใน ก็คือค่าแลบค่าเอ็กซเรย์ค่ะ จ่ายให้ตามจริงนะคะ แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลหลังเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ก็จ่ายให้ภายใน 30 วันอีก 2 ครั้งนะคะ กรณีเกิดอุบัติเหตุนะคะ 24 ชั่วโมงแรกค่ะ จ่ายให้ตามจริง จ่ายให้ครั้งเดียวนะคะ ที่เป็นอุบัติเหตุต่อ 1 ครั้งต่อ 1 อย่างค่ะ สมมติว่าอุบัติเหตุ 10 ครั้ง ก็ครั้งละ 5 ล้านเนาะ จ่ายตามจริงนะ ไม่เกิน 5 ล้าน แต่เบิกได้แค่ครั้งเดียว 24 ชั่วโมงแรกนะคะ เช่นยาบาดทะยักเนี้ย 3 เข็ม ก็จ่ายให้เข็มแรกเข็มเดียว เข็มต่อไปก็คือจะต้องจ่ายเองนะคะ หรือไม่ก็ซื้อประกัน PA ที่สามารถใช้ต่อเนื่องเพิ่มได้อีก 1 ฉบับนะคะ ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังเข้าพักรักษาตัวผู้ป่วยในค่ะ ก็ให้สูงสุด 2 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่าล้างไต ค่ารังสีรักษา ค่าเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าผ่าตัดเล็กจ่ายตามจริง กรณีเป็น 6 โรคร้ายแรงนะคะ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันการผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจโรคมะเร็งระยะลุกลามการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูกการผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ต้า6โรคร้ายแรงนี้จะจ่ายให้2ครั้งต่อ2เท่า ต่อรอบปีกรมธรรม์ทั้งหมดนะคะก็คือ4ปีกรมธรรม์นะคะวงเงินจาก5ล้านเป็น10ล้านนับตั้งแต่การตรวจเจอ ครั้งแรกอะค่ะ เนาะ แล้วก็มีวงเงินคุ้มครองชีวิตให้อีก 10,000 บาทเพิ่มให้ กรณี ไปให้เคมีบำบัดหรือไปนอนโรงพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็ง นะคะแล้วก็มีโรคอื่นๆที่เพิ่มโรคโปลิโอโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง พวก COPD โรคกล้ามเนื้อเสื่อมโรคระบบประสาทมัลติเพิล สเคลอโรซิสและตับแข็งเนี่ยค่ะถ้านอนด้วย6โรคร้ายแรงนี้ก็จะให้คืนละ 3,000 บาท นาน500คืนก็คือ 1.5 ล้านเนาะให้เพิ่มอีกต่างหากค่ะเป็นเงินชดเชยให้ แล้วก็มีประกันชีวิตให้ด้วย 300,000 กรณี ชดเชยกรณีเนื่องจาก โรคมะเร็งค่ะชดเชยให้เพิ่มรายวันให้อีก 6,000 บาทกรณี ได้รับการวินิจฉัยและยืนยันจากแพทย์ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าเป็นมะเร็งตามที่ ระบุในสัญญานะคะ ให้เพิ่มอีก 6,000 บาทค่ะ ชดเชยให้เป็นวันเนาะ แล้วก็ ถ้ามีการฉีดยาเข้าตามระบบอวัยวะที่ระบุนี้ก็ชดเชยให้เพิ่มอีก 1,500 นะคะ ถ้ามีการ CT สแกนอย่างเงี้ยชดเชยให้สูงสุด2ครั้ง ต่อครั้งเนี่ย 1,500 นะคะ เบิกได้2ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ มีชดเชยรายวันเพิ่มให้อีก 2,000 บาทต่อคืนชดเชยรายวัน 2,000 บาทเนี่ยก็คือทุกโรคค่ะทุกโรคนะคะ ทั้งอุบัติเหตุแล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะถ้านอน ICU จะให้3เท่า ก็คือ 6,000 บาทไม่เกิน 1,260 วัน ถ้ามีวางยาสลบให้เพิ่มอีก 10,000 ค่ะกรณีเข้ารักษาตัวด้วย13โรค ร้ายแรงเฉียบพลันก็เพิ่มให้อีก 50,000 มีค่ายากลับบ้านเพิ่มให้อีก 2,000 บาทคุ้มครองชีวิตให้อีก 20,000 อันนี้ก็จะชดเชยเงินก้อนให้ค่ะ กรณีที่ ไปนอน โรงพยาบาลหรือไม่นอนก็ตามนะคะ ตรวจเจอว่าเป็น มะเร็งค่ะระยะแรกหรือโรคหัวใจ ระยะแรกนะคะจ่ายให้ก่อน 40% คือ 120,000 นะคะแต่ถ้าเป็นระยะลุกลามจ่ายให้ 300,000 ค่ะ ถ้ามีการเป็นซ้ำก็จ่ายเพิ่มให้อีกนะคะเช่น มะเร็งระยะลุกลามค่ะถ้าเป็นซ้ำภายหลังจากเป็นครั้งแรก2ปีอะค่ะก็ให้เพิ่มอีก แล้วแต่ว่า จะเจอโรคใดเนาะก็ให้เพิ่มอีก 300,000 บาทเบิกได้อีก นะคะก็มีโรคหัวใจเฉียบพลันโรคหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยกลับมาเป็นซ้ำภายหลังจากห่างจากครั้งแรก2ปีนะคะแล้วก็ ถ้ากรณีที่ต้องนอน ICU ภาวะวิกฤตค่ะ5วันติดต่อกันด้วยโรค1เข้ารับการผ่าตัดใหญ่2มีการใช้เครื่อง ช่วยหายใจแบบสอดท่อหรือเจาะคอ 3 มีภาวะล้มเหลวของอวัยวะสำคัญ ที่ไม่สามารถฟื้นกลับมาทำหน้าที่ได้อีกแล้วอะค่ะเช่นปอดหัวใจตับไต ก็จะมีเงินชดเชยให้นะคะ ที่ 4,500 ต่อเดือน นาน 5 ปีค่ะให้ค่าดำรงชีพตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เบี้ยประกันรวมก็อยู่ประมาณ 39,811 บาทนะคะ ชดเชยนะคะกรณี เป็นโรคร้ายแรง 40 โรคอะค่ะ ให้เงินสดกรณีเป็นระยะเริ่มต้น 120,000 ระยะลุกลาม นะคะ 300,000 บาทค่ะให้สูงสุด5 ครั้ง 5 ระบบโรคนะคะก็หลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็พวกทางเดินอาหาร เนี่ยค่ะก็คนละครั้งก็จ่ายให้ต่อครั้งนะคะถ้าระยะเริ่มต้นก็ 400,000 ระยะลุกลามก็ ให้ 100% ก็ตามทุนที่ซื้อไว้คือ 300,000 นะคะ อันนี้ถ้าเป็นซ้ำอะค่ะเป็นซ้ำในส่วนของ 1 มะเร็งระยะลุกลาม 2 กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด 3 โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันเป็นซ้ำนะคะจ่ายเพิ่มให้อีก ครั้งหนึ่งก็คือจ่ายเพิ่มให้อีก 300,000 ค่ะ ถ้าเป็นซ้ำ ห่างกัน2ปีนะคะห่างกัน2ปี เสร็จแล้วก็จะชดเชยให้ค่ะ กรณีที่นอนห้อง ICU เป็นระยะเวลาติดต่อกัน 5 วันนะคะ หรือการเช่น 1 เข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาสลบแบบทั่วไป หรือการใช้ยาระงับความรู้สึกเฉพาะส่วนค่ะ แล้วก็ 2 เครื่องใช้ช่วยหายใจสอดท่อหรือเจาะคอ 3. ภาวะล้มเหลวของอวัยวะสำคัญนะคะ พวกนี้นะคะก็จะมีเงินชดเชยให้อีกต่างหาก แล้วก็ 2 ผลประโยชน์จากการดูแลต่อเนื่องจากโรคร้ายแรงนะคะ ก็จะชดเชยให้ 10% ของจำนวนเงินเอาประกัน แล้วก็มีค่าเลี้ยงดูให้ 1.5% นาน 60 เดือนนะคะ อันนี้ถ้าเป็นโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน โรคเซลล์ประสาท ควบคุมการเคลื่อนไหว การบาดเจ็บ ศีรษะสูญเสียการดำรงชีพอย่างอิสระ ทุพพลภาพถาวร สิ้นเชิง ตัวนี้นะคะก็จะมีเงินชดเชยให้ค่ะ 1.5% ต่อของทุนประกันที่ 300,000 เนาะ 1.5% ของ 300,000 4,500 ต่อเดือนค่ะ ให้เงินชดเชยนะคะ กรณี 8 โรคร้ายแรงเนี่ยค่ะ 1.5% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ทั้งหมด 60 เดือนก็คือ 5 ปีเนาะ 4,500 ต่อเดือนค่ะ ถ้าเป็นโรค 8 โรคนี้นะคะ หากผู้เอาประกันภัยได้รับการวินิจฉัยหรือยืนยันจากแพทย์เป็นครั้งแรกในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ว่าเจ็บป่วยหรือได้รับการเจ็บป่วยที่ส่งผลให้เกิดวิกฤตที่มีผลต่อการดำรงชีพนะคะ ก็จะได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันตัวนี้นะคะ 153 บาทตัวนี้กับตัว 2,000 กว่าค่ะ รวมกันทั้งหมด 2,000 กับ 150 กว่าบาทเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นระยะรุนแรงไม่สามารถที่จะดำรงชีพได้ค่ะ เช่นอาบน้ำแต่งตัวไม่ได้ ก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันตัวนี้นะคะ ตัวโรคร้ายแรงนี้นะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ รวมทั้งหมด 39,811 บาทค่ะ